สืบท่องเที่ยวรวบภรรยาคนผิวสี แก๊ง Romance Scams แสร้งรักออนไลน์ ตุ๋นเงินเหยื่อสูญกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิรา เผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง ทำการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่า และเป็นคดีที่น่าสนใจ ซึ่งส่งผลต่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวและประชาชน โดยเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทำการจับกุมตัวผู้ต้องหา คือนางสาวพัชรี ขอสงวนนามสกุล อายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการ ตามข้อกล่าวหา ร่วมกันฉ้อโกง โดยการแสดงตนเป็นคนอื่น และโดยทุจริต หรือโดยการหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ทั้งนี้จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสวนิต นามสมมติ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดสมุทรปราการได้รับความเสียหายจากการถูกกลุ่มคนร้าย อ้างเป็นชาวต่างชาติใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อปีเตอร์ วอง เข้ามาขอเป็นเพื่อนต่อมาได้ติดต่อกันผ่านทาง แชท จนกระทั่งชายที่อ้างตัวใน เฟซบุ๊ก ดังกล่าว ก็ได้เสนอว่าจะส่งพัสดุของมีค่ามาให้เพื่อแสดงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ต่อมาไม่นานก็มีบุคคลอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรติดต่อมา แจ้งว่ามีสินค้าเป็นพัสดุส่งมา และภายในเป็นของมีมูลค่าสูง ผู้เสียหายจะต้องชำระค่าปรับภาษีศุลกากรก่อนนำของออก ผู้เสียหายจึงหลงเชื่อและโอนเงินไปเข้าบัญชีคนร้ายจำนวนสองครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท ต่อมาผู้เสียหายไม่สามารถติดต่อกับบุคคลใน เฟซบุ๊ก หรือบุคคลที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้แต่อย่างใด จึงเชื่อว่าน่าจะถูกหลอกจึงได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน สภ.สำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้ยังพบว่านางสาวพัชรี ผู้ต้องหารายนี้มีหมายจับในลักษณะเดียวกัน ตามหมายจับศาลจังหวัดนครพนม ความเสียหาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หมายจับศาลแขวงเชียงราย เสียหาย สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท รวมความเสียหายทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่าผู้ต้องหามีสามีเป็นคนต่างชาติ คนผิวสี ได้มาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านช่องนนทรี เขตยานาวากรุงเทพ จึงได้ทำการจับกุมตัวจากการสอบถามเบื้องต้น ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ แต่รับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ จึงได้นำตัวนางสาวพัชรี ส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีต่อไป ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ